สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง
สวัสดีครับ
ATH Channel ครับ วันนี้แปลกตามาก วันนี้จะไม่เคยทำอะไรมาก่อน เป็นครั้งแรกที่ช่องนี้จะทำจริงๆไม่ใช่ครั้งแรก
อันยองเฮเซโย
ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะแฮมเคยทำไปแล้วกับการ reaction เพลง
อืม
Dynamite ของ BTS เมื่อปีที่แล้ว
อืม
แต่พอ Butter เราก็ไม่ทำ เพราะว่าตอนนั้นทำรู้สึกว่าเราก็ค่อนข้างจะเป็นแบบสายวิจารณ์หนักวิเคราะห์หนัก เพราะว่า เอ็ม วี มันมีอะไรให้วิเคราะห์เยอะมาก แต่พออันเนี้ย เอ็ม วี ใหม่ออกมา ชื่อว่า Permission to Dance เพิ่งออกมาเมื่อวาน ก็เลยคิดว่าเพิ่นมาอัดกันวันนี้พอดี เพิ่งออกเมื่อวานก็ที่แอบถือโอกาสรอลองอะไรใหม่ๆกันไหม
เขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์
เออประสบการณ์จริงๆอ่ะน้องให้เป็นแฟนคลับตัวยงของทาง BTS
BTS จริงๆหลานพี่ก็ชอบนะ
อืม
แล้วเขาก็ชอบแต่เดี๋ยวชื่อในไลน์เขานะเป็นชื่อชื่อเกาหลีนะจ๊ะ
อืม
แล้วจะบอกนี่ใครอ่ะอ๋อชื่อคนใน BTS แล้วเขาชอบมากแบบโอเคโอเค
อ่ะยอมรับว่าเราไม่ใช่คนเป็นแฟนเอาเอาเราเป็นคนวงนอกแล้วกันเรายังไม่ค่อยรู้จักเราไม่ติดตามผลงานเราแค่รู้จักเพลงน้อง รู้จักชื่อน้องเพราะว่าจากการที่ว่าด้วยความที่น้องสาวเราเป็นแฟนคลับมากเป็นติ่งมากพอพอเป็นพอเป็นพอเป็นคอแฟนมากเนี่ยเขาจะฟังเพลงทั้งวัน
อืม เป็นติ่ง อืม วนวนปะ
ดูวนวนทั้งวันแล้วฉันก็ต้องได้ยินเพลงพวกนี้ทั้งวันแล้วจะบางทีก็ต้องเผลอไปได้ว่าไอ้คนนี้น่ารักจังชื่ออะไรอ่ะคนนี้น่ารักชื่ออะไรก็เลยพอพลักลักจำมาจนเป็นแบบอ่ารู้รู้เรื่องของคนเหล่านี้มากขึ้น แต่เวลาเขาจะเล่าประวัติแบบเวลาเข้าใจคนคนเป็นติ่งเล่าไหมรู้สึกว่า
อืม
คนนี้มัน
มี passion ตาโตแบบอืม
เออเออตาโตฉันก็ฉันก็จะแบบว่าอ๋อโอเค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 ฉันก็เก็บเก็บมาอะไรเงี้ย
ก็คือถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยพูดไม่หยุด
เออประมาณนั้นถ้าถามสักอย่างเนี่ยไปเรื่อยเลยอะไรเงี้ยอ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวพี่แอดเนี่ยคนนอกสุดอาจจะไม่เคยผ่านเลยมาเลยแต่แค่ได้ยินแต่เพลง
เออ
อืม
อาจจะเคยเห็นงานบ้างเวลาไปฟังแบบ top chart ก็จะมีเพลง BTS เนี่ยติดเข้ามาอยู่ใน playlist อืม
อ่าอ่า อ่าเพราะแต่ BTS เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นวงที่ดังมากๆนะครับผมก็คือ number one ของโลกตอนนี้นะครับเพลงของเขาคือติดอย่างเนี้ย Butter ที่ปล่อยไปเนี่ย Billboard chart หกสัปดาห์แล้ว
อืม
ทำลายสถิติมากก็ไม่เคยมีเพลงไหนแบบขนาดนี้มาก่อนใช่แล้วก็เป็นเพลงร้อยล้านวิวเพลงแรกๆที่แบบติดอันดับเลยคือภายใน
อยู่ได้นานขนาดนี้
ยี่สิบเอ็ดชั่วโมง
อืม
นี่ก็เป็นเพลงใหม่ชื่อ Permission to Dance ขณะที่เรามาดูกันเนี่ยแปดสิบสองล้านวิวแล้วอืมก็คือผ่านมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเกือบจะวันกว่าๆแล้วก็ แปดสิบสอง ล้านวิว เพลงทุกเพลงดังหมด แล้วก็อัลบั้มของเขาขายได้ประมาณห้าล้านก๊อปปี้คือแบบเยอะมากคือแบบเยอะจริงๆแล้วก็รายได้ของ
อืม
Big Hit นี่เธอจะอาจจะทึ่งรายได้คือรายได้เขาคือมันเจ็ดร้อยล้านเหรียญสหรัฐอะเธอ คือกับแค่ค่ายเพลงค่ายหนึ่งแล้วมาจากผลมาจากการขายแผ่นนะของของของเฉพาะวงเนี้ยก็เกือบแบบสองร้อยล้านสามร้อยล้านเหรียญแล้วว่าเออคือแบบ
อืม อืม คือพี่ว่านะการที่จะดังได้ในแค่บาง region อ่ะมันง่ายแต่การที่จะดังได้ในระดับโลกเป็นที่ยอมรับของคนทั้งโลกได้
อืม ใช่
มันต้องมีหลายๆอย่างองค์ประกอบนะอืม
เรียกได้ว่าวงนี้จะเป็นวงไปแบบระดับ world class เลยก็ว่าได้ที่แบบ
อืม
เอาเป็นวงที่แบบดังไปถึงอเมริกา ดังไป worldwide ทุกคนรู้จักเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่แบบเพลงค่อนข้างที่จะมีความที่เข้าถึงคนได้ง่ายด้วยอย่างเงี้ยและยิ่งเพลงหลังๆเนี่ยเขาค่อนข้างจะเข้าไปตลาดอเมริกาส่วนใหญ่จะเห็น
worldwide อืม
เอ็ม วี เนี่ยมีรูปแบบความเป็น American style แล้วก็ร้องเป็นภาษาอังกฤษ
อืม เยอะขึ้น
เยอะขึ้นอะไรเงี้ยอืมทีนี้เพลงใหม่เพิ่งออกมาชื่อ
อืม
Permission to Dance เดี๋ยวยังไม่บอกชื่อแต่ละคนละกันเพราะว่าเราก็ให้พี่แอดดูไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยมาพูดกันตอนจบว่าเป็นยังไง ซึ่งเพลงเนี้ยเพิ่งปล่อยออกมาก็ค่อนข้างจะ เป็นจังหวะน่ารักตอนเขาปล่อย teaser ออกมาเนี่ยได้ยินเพลงเนี่ยนึกถึงเพลงพี่เบิร์ด
อือหือ อืมโอเคได้เดี๋ยวพี่จะลองดูว่าเป็นยังไง
อ่ะมาดู มาดูกันนะครับผมอ่ะกับ Permission to Dance ครับผม Big Hit Entertainment ตอนนี้น่าเป็นบริษัท หนึ่ง top สุดของสี่ Big Four ของของเกาหลี อันนี้ครับแบบ Butter มีที่เราคือแบบเพลงเนยนะแล้วก็เป็นรูปแพนเค้ก
แพนเค้ก จริงๆชุดแบบนี้มันคือแบบร้านร้านคาเฟ่ตามอเมริกาอืม
ในอเมริกาใช่ JongKook
เหมือนอยู่ในเท็กซัสอ่ะ
อ่า นี่คือ Jimin นี่พี่ Jin สุดหล่อ Jungkook น่ารักมาก น้องวี Jungkook เต้นอยู่ข้างหลัง นี่ชื่อ RM โอ้เขาเอาแรปเปอร์มาร้องเพลงหลักนะปกติเขาเป็นแรป
อืม
SUGA โอ้ใช้ภาษาซายเยอะมากอะ
Let me show you that we can keep the fire alive.
คู่นี้ชอบอะไรกับเด็ก
อืมน่ารักอ่ะ
เป็นคนที่เสียงทุ้มสุดกับเสียงหวานเสียงสูงสุด ทำเหมือนพวกยูท่าอย่างเงี้ยเนาะ
Just like we're golden and rolling like we're dancing fools. Like we're dancing fools. We don't need to worry. Just swim before we know how to let. Don't need to talk the talk, just walk the walk tonight. 'Cause we don't need permission to dance.
โอ้ประเทศไทยไม่ลิงก์อ่ะไม่
อืม
<laughs> มันเป็นสิ่งที่อเมริกาเขาเจอแล้วอ่ะ
We don't need permission to dance. No, we don't need permission to dance. 'Cause we don't need permission to dance.
พี่ว่าเขาฉลาด
อืม
อื ม
โอ้ยฉันคิดถึงเวลาบรรยากาศแบบนี้อะบรรยากาศที่ทุกคนถอดหน้ากากออกมาได้อะ
อืม
มีทีมงานเขาเขาเขายังใส่หน้ากากอยู่เลยเกาหลีอะ
อืม
มันเป็นภาษาไซน์นะสัญลักษณ์
No need permission to dance.
อืม
นี่คือเขาเปิดไมค์แบบรอมากอ่ะ
ใช่คือแบบเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้เสียงตรงนี้ไง
อืม
อืมเออเป็นไงบ้างพี่แอดสมไหมกับคนที่จะเป็นแบบวง top ของโลก
เอาจริงนะพอสุดท้ายอ่ะพี่รู้สึกว่าการที่มันจะ mass ได้ขนาดเนี้ยมันมีบางอย่างที่พี่สามารถมองเห็นได้คือ
อืม
มันต้องเป็นภาษาที่ universal
อืม
หนึ่งอย่างแรกคือภาษาอังกฤษอันที่สองคือการ
อืม
dance มันคือการภาษาอย่างหนึ่งนะ
มันเป็น sign language
ถูกไม่ว่าจะเป็นใครอายุเท่าไหร่พูดภาษาอะไรจะเข้าใจภาษาอังกฤษหรือเปล่าแต่คุณก็สามารถ enjoy และใช้ภาษาเดียวกันได้คือภาษาการเต้น
เนี่ย แปลว่า dance ใช่ไหมหรือว่าอย่างเงี้ยก็แปลพวก
อืม
amuse แปลว่าแบบเหมือนกับ amuse แปลว่าอะไรนะสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเออหรือว่า
สนานอืม
we sign ก็คือแบบพวกรักสันติ peaceful อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตอนที่เขา
อืม
walk เขาจะเป็นแบบนี้อันเนี้ย dance เนาะ walk อย่างเงี้ยเออมันจะเป็นภาษา
อืม
sign หมดเลยอย่างเงี้ยคือค่อนข้างแบบ
แล้วก็ในภาวะที่คนต้องการกำลังใจต้องการการให้กำลังแบบความสุขการต่อเติมหล่อเลี้ยงชีวิตกันมันคือการให้เพลงเนี่ยสนุกสนานออกมายิ้มแย้มสดใสแล้วมันมีความ multicultural คือไม่ว่าใครคุณจะดูคุณจะรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของเพลงเพราะว่าเขาเลือก talent ไม่ว่าจะเป็นอายุเด็กผู้ใหญ่ ถูกไหมมีการแบบใช้คนหลายสีผิว แล้วก็
ใช้ความเจน
มีบุคลิกแตกต่างกัน
ความวาไรตี้ของคน
เออมีความ culture มีการแต่งตัวแล้วก็สร้าง environment ให้มันรู้สึกว่ามัน relate เพราะฉะนั้นพี่เลยว่าจริงๆแล้วมีหลาย ๆ อย่างมากที่เขาตั้งใจทำออกมา แล้วพี่ว่าเขาคิดมาเป็นอย่างดี แล้วความสามารถน้อง ๆ คือดีมากเออ
อืม แต่มันไม่ relate กับเรานะ มัน relate กับเมกัน
คือคือพี่ว่ามันมันเป็น a way ที่ว่าถ้าคุณอยากจะมองหาอะไรที่มันเป็นแบบ future ที่สดใสอ่ะ มันเป็นอนาคตที่เราอยากจะเป็นอ่ะเนาะ
อืม
พี่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงระยะทางหรือหนทางมันจะเป็นยังไง
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดคุณน่ะใช้ชีวิตให้วันนี้ให้มีความสุขวันหนึ่งคุณก็จะพร้อมที่จะออกมา dance ด้วยกัน แล้วคุณก็ไม่ต้องมาขออนุญาตใคร
อืม ไม่ขออนุญาตที่จะไปเต้นเนาะคุณสามารถที่จะ
แล้วความสุขมัน
talk ก็ได้พูดคุยได้จับไหล่ก็ได้
ใช่ ทำอะไรก็ได้ กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเหมือนเดิมได้อะไรอย่างเงี้ย
คือเพลงมันเหมือนกับประมาณว่าคุณไม่ต้องขออนุญาตแล้วแหละคุณทำได้ทุกอย่างในที่คุณอยากทำโดยที่ไม่ต้องทำอะไรแล้วอะไรเงี้ยเหมือนกับอันไม่ต้องไม่ต้องกังวลนู่นนี่นั่น
อืม ใช่
don't worry ต่างๆเพื่อจะแบบไม่ต้อง
อืม
permission อะไรแล้วคุณเต้นได้เลยพูดได้เลยอย่างเงี้ย
จริง
talk ได้เลยอย่างเงี้ยเออแบบอืม
อืม พี่ว่ามันความหมายดีอย่างที่บอกภาษาก็ดี
อืม
แล้วก็การเลือกใช้สไตล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่าเต้น
อืม
ฉากคนแสดงเนาะแล้วก็เนื้อเพลงแล้วก็จังหวะในการใช้แล้วก็ความหมายดีๆที่อยู่ในมิวสิกวิดีโอคือ
อืม อืม อืม
ดีหมดอ่ะโอ้
แล้วชอบที่เขาแบบเหมือนกับตอนที่ใส่มาสก์แล้วก็ถอดมาสก์โยนพึบแล้วแบบเออมันใช่
อืม มันเหมือน celebration เนาะ
อืม
คือก็เข้าใจว่าจริงๆแล้ว
มันเป็นเพลง summer ด้วยแหละมันเป็นเพลงโทนแบบเนี้ยสนุกสนานอืม
อืม รู้สึกว่าคนเรามันบางทีมันมันอาจจะสิ่งที่มันไม่เคยจำเป็น มันก็กลายเป็นจำเป็นและเป็นชีวิตประจำวันไป จนเราไม่คิดว่าความสุขที่เราไม่ต้องใช้ชีวิตกับสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันความรู้สึกมันเป็นยังไง
อืม
เพราะเราอยู่กับมันมานานมากอะเนาะ
อืม มันเป็นความแบบมันเป็นความทรมานความเจ็บปวดบางอย่างที่มันยาวนานมากอะแล้วพอวันนี้พอ
อืม จนเราคุ้นเคยอะ
จนเราคุ้นเคยเหมือนเป็นความชินอะไรบางอย่างที่ต้องทำอะไรแบบนี้ไปแล้วอะแต่สุดท้ายวันหนึ่งความความสิ่งพวกนี้ที่มันกำลังจะกลับมาได้ใหม่ในอนาคตอะมันคงทำให้รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วอะนั่นคือความสุขมากเลยถ้าเราหลงลืมไปอะไรอย่างเงี้ยเวลาช่วงเวลานั้นไป
อืม อืม ในบางคนอาจจะอยู่ในขั้นตอนการเฉลิมฉลองในสิ่งนั้นที่มันเกิดขึ้นแล้วแต่ในประเทศที่ยังอาจจะยังไม่เกิดขึ้น
อืม
มันก็คือความหวังนะพี่มองว่าถึงแม้
อืม อนาคตมันจะเป็นแบบนั้น
ตอนนี้มันจะเป็นยังไงก็เหอะแต่พี่ว่าเราก็ยังใช้ชีวิตอย่างมีความหวังแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองกันต่อไปอืม
อืมอืมจริงๆอะครับว่าค่อนข้างที่จะซึมซับบรรยากาศอะไรอย่างนี้มาแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะเข้าใจหลายๆอันที่พี่อาจจะไม่เข้าใจอย่างเงี้ยถ้าเห็นตอนป้ายอย่างเงี้ยป้ายเดินทางจะมีแบบเบอร์ลินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะมีคำว่า ARMY ARMY คือเป็นชื่อแฟนดอมเขาเขาเรียกว่า
อืม อืม
ARMY อย่างเงี้ยเผื่อพี่อาจไม่เข้าใจหรือว่าแต่เขาก็ค่อนข้างชัดมากนะพวกคำภาษาอังกฤษข้างหลังเนี่ยเห็นไหม
อ่า
The wait is over ประมาณว่าเหมือนกับว่าความรอคอยมันสิ้นสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนจบก็ปล่อยลูกโป่งอีกลูกโป่งสีม่วงสีม่วงคือสีวงเขา
อืม อืม อืม
มันก็เหมือนกับเขาปล่อยลูกโป่งความสุขของความอิสระเนี้ยไปหาทุกคนแล้วแล้วตัวละครในที่เล่น
อิสรภาพ
เอ็ม วี พวกผู้เอ่อแต่ละคนที่แบบเป็นพ่อคนที่มารออยู่ป้ายรถเมล์พวก
อยู่โรงเรียนลอนดรี
ภารโรงหรืออะไรเงี้ย
คาเฟ่
ใช่ทุกคนอยู่ทุกคนก็จะเห็นลูกโป่งนี้มาเหมือนกับอุ๊ยอิสระมาถึงแล้วแล้วก็ปลดหน้ากากทิ้งแล้วก็ออกมาเต้นกันรู้สึกว่าอืม
อืม
อ่ะน่ารักแต่อาจจะไม่ relate กับคนไทยไปนิดนึง แต่ก็ถือว่า relate กับคนที่อยู่แบบเขา happy แล้วเนาะในฝั่งอเมริกันฝั่งยุโรป
จริงๆเพลงมัน universal แหละแต่ถามว่าจริงๆแล้วมันสอดแทรกความหมายดีๆไปเยอะมากนะ
อืม จริงจริงแต่ว่าคำอ่ะมันไม่ต้องใช้คำรู้ไหมเพลงนี้ใครแต่งให้
อืม ใครอ่ะ
เอ็ดชีรัน
อ๋อใช่เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าถามเลยนะ ถ้าไม่ได้ดูมิวสิกวิดีโอแล้วไม่ได้ดูว่ามันมี
อืม
accent ความเป็นเกาหลีนิดนึงนะ จริงๆแล้วมันเป็นเพลงที่แบบอาจจะเป็น culture ที่เป็นแบบอินเตอร์มากๆ ต้องเป็นคนหัวแบบฝรั่งเลยที่คิดมานะ ในความรู้สึกว่าไม่ว่าจะเนื้อเพลงการเล่าเรื่องหรือคำพูดต่างๆ
อืม อืม
มันค่อนข้าง universal แล้วก็มันถูกสร้างมาโม moment แบบนี้อืม
ถ้าไม่ได้ฟังเนื้อก่อนเนาะ อืมอืมเขาจริงๆน้องก็ไม่เอาจริงยอมรับก็น้องเขาร้องเพลงภาษาไม่ได้ชัดมากแต่คือเหมือนกับว่าด้วยจังหวะเพลงทำนองเพลงมันจะไม่ค่อยเหมือนกับโค
อืม
Korea pop เท่าไหร่มันจะมีความเป็น
ใช่ไม่ใช่เคป๊อปร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะอืม
มีความ universal มีความมีความอินเตอร์ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยเป็นจังหวะสนุกสนุกอะไรเงี้ยและเพลง Summer อ่ะความความเอกลักษณ์ของ Summer ของเวลาปล่อยเวลาฝรั่งปล่อยเพลง Summer ต้องถึง hook เร็วและเพลงเนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีเข้า hook แล้ว
อืม
<laughs> เขาเข้าใจว่าแบบเออมันสมกับเป็นเพลง Summer จริงๆ
verse แรกก็มาเร็วๆปังๆแล้วไปเลยเข้าเลย
verse แรกต้องมาปังๆเร็วๆใช่ แล้วก็ต้องปิดด้วยแบบจังหวะที่ให้คนเต้นได้แบบได้นะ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 ได้นะนะแบบเออเป็นคอนเซ็ปต์เพลงที่น่ารักน่ารักจริงๆอะไรเงี้ยอ่ะก็ถือว่าเป็นการเปิดสำหรับช่องเราแล้วกันนะครับผมอาจจะไม่ได้ทำบ่อยๆ
พร้อมกัน
แต่ก็ถือว่าเป็นการพาพี่แอดมาดู เอ็ม วี ใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เธอรู้เปล่าว่าจริงๆแล้วว่าตอน COVID ฮิตเมื่อปีที่แล้ว สองพันยี่สิบอะ
อืม อืม
สงกรานต์ฉันจะต้องไปอเมริกา
ฉันเข้าใจฉันจำได้
ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ฉันยังไม่ได้ไปและนี่คือเป็นภาพหนึ่งที่ฉันรู้ว่าโอ้ยฉันก็คิดถึงความรู้สึกที่แบบไป โอ้ย
แต่เขาดีไซน์เก่งมากนะฮะว่ามันคงเป็นพวกกองดินทรายที่แบบเป็นพวกที่เขาขุดหน้าดินน่ะ
อืม ไปใช้
ไปใช้อย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาดีไซน์ให้แบบเป็นแบบยูทาเป็นเหมือนกับแบบ
อืม แล้วก็สร้างคาเฟ่ขึ้นมา
ทำเอาทุ่งหญ้าสเต็ปเอาต้นไม้ปลอมมาตั้ง
เอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางยิ่งใหญ่อยู่นะ
อืม ยิ่งใหญ่โอ้โหเธอ้ค่ายนี้
โอ
production เขายิ่งใหญ่เขาต้องขาย world class แล้วเดี๋ยวเขาออกมาแบบไม่หยุดละเดี๋ยวเขาเต็มไปหมดอะคือเหมือนกับเพลงเพลงเลยอะเดี๋ยวจะออกมาหลายเวอร์ชันมากคือแบบค่ายค่ายนี้จะเป็นสไตล์แบบนั้นอะไรเงี้ยอืมอืมอืมอ่ะก็ถือว่าตอนนี้ก็แป๊บเดียวก่อนนะเดี๋ยวก็จะร้อยล้านวิวแล้วแบบหนึ่งอืมอืมโอเคครับก็ถือว่าเป็นเพลงที่อ่ะพี่แอดพูดดีกว่าทำให้คนพูด
อื ม อืม ให้ฉันฝากอะไรอ่ะ
ให้แบบสรุปละกันพี่แอดคิดว่าเป็นยังไงสำหรับคนที่แบบว่าไม่เคยรู้จักวงนี้มาก่อนหรือแบบไม่เคยดู
<laughs>
เอ็ม วี อะไรเงี้ย
พี่ว่าสำหรับพี่อ่ะมันเป็นเพลงที่ให้ energy ดีๆ เราแบบมีความสุขในการที่ได้แบบดูน้องๆออกมาร้องเพลงแล้วก็เต้นแล้วก็เหมือนกับว่าเขาอ่ะพยายามจะเชิญเราเนี่ยแหละ
อืม อืม
ลุกขึ้นมาเต้น คุณมีความสุขไปพร้อมกันกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ก็จริงๆเป็นเพลงที่ให้กำลังใจนะพี่ชอบอืม
จำหน้าคนไหนได้บ้างไหมชอบคนไหนบ้างไหม
จริงๆชอบคนที่แขนกุดอ่ะ แล้วก็แบบผมสีอ่อนๆอ่ะ
แขนกุดผมอ๋อ J hope แน่เลย
เออ ไม่รู้จำชื่อไม่ได้แต่รู้ว่ามีแขนกุดเสื้อขาวอ่ะ
คนนี้ ผมสีขาวปะ
เออ สีอ่อนๆ แล้วก็เป็นแขนกุดอ่ะ
คนนี้ปะ
เออ ฉันชอบคนเนี้ย
อ่า J hope
ฉันรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเขาเป็นตัวการ์ตูนขึ้นมาแบบที่มันแบบไอเดียเนาะ คือแบบผมก็เป็นสีแล้วแต่งตัวออกมาแล้วพี่ว่า
เออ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  จะบอกว่าเขาน่ารักมากนะเขาเอ็ม
อืม
วี look เนี่ยปกติเขาจะเห็นเราจะเห็นเขา look ที่เป็นน่ารักแต่ เอ็ม วี เนี่ยเขา look หล่อมากแล้ว look ดูเท่มากแล้วปกติเขาเป็นแรปเปอร์คู่กับคนที่ผมสีฟ้าๆชื่อ
อืม
SUGA
อ่าฮะ
อ่าเขาจะเป็นแรปเปอร์คู่กันกับคนที่แบบคนที่ผมที่เขาที่เขาเอาขามาชนกันสลับกันนะ
เต้นกันใช่ไหม
เออที่เขาเอาขามาสลับเต้นกันตรงเนี้ยเนี่ยคนนี้ SUGA เขาจะเป็นแรปเปอร์แล้วเหมือนกับ แต่เพลงเนี่ยเขาเปลี่ยนจากแรปเปอร์มาเป็นร้องหลัก
อืม
มันก็ค่อนข้างจะแปลกตาเพราะว่าเพลงเพลงนี้ไม่มีท่อนแรปใช่
เหมือนเพลงนี้ไม่มีแรปเลยป่ะอืม
แล้วก็จะมีแรปนิดหน่อยที่ RM RM จะเป็นทีมแรปเหมือนกัน คนที่ผมเหลืองๆ
น้อยอ่ะ
คนเนี้ย
อืม
คนที่ผมสีเหลืองๆ ก็จะเป็นคนที่คอยแรปอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นคนที่ร้องแรปหลักๆสามคนแล้วที่เหลือก็จะเป็น
อืม
vocal อย่างเงี้ยก็คนที่ชื่อ Jimin ก็จะมีความเป็นแบบ feminine นิดนึง คนนี้จะแบบมีความแบบเขาจะเต้นเก่งมากอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็คนที่บอกหล่อๆคือชื่อพี่ Jin คนนี้พี่ Jin ก็จะแบบผมสีชมพูคนนี้หล่อแต่คนที่แฮมชอบเออคนที่น้องแฮมชอบคือพี่วีวีคือคนที่เป็น
อืม
center หลักอะครับ
สีแดงป่ะ
ใช่ที่เป็นชื่อวีที่เสียงจะทุ้มๆหน่อยไงแล้วเวลาเขาจะชอบปิด เอ็ม วี หลายๆเพลงด้วยเอาวีมาคู่กับ Jimin คนนึงจะเสียงสูงมาก คนนึงจะเสียงทุ้มมากมาชอบแล้วก็เล่นกับเด็กๆ
อืม ทุ้ม
แต่แฮมบอกคนที่แฮมชอบคือคนที่ชุดดำที่มีสายหนังกุยกรายที่มาหมุนตัวที่หน้าเครื่องซักผ้า
อืม เยอะๆอ๋อที่เราเดินเข้าไปเข้าไปในร้านซักผ้า laundry
เอ่อคนที่แบบหมุนรัวๆครับ ใช่ใช่ใช่ เขาชื่อ JongKook อืมเขาชื่อน้องคุกกี้ คือเขาอ่ะเป็นคนที่มีความน่ารักแบบกระต่าย จะเป็นน้องเล็กสุดของวง
อืม
แล้วคนก็จะบอกว่าเขาเป็นกระต่ายเขาพยายามจะไปสักมาเราจะเจาะคิ้วมา
อือฮึ ให้ดูเป็นแบบผู้ใหญ่เท่
ให้ดูเป็นแบบแมนขึ้นแต่เขาก็ยังเป็นกระต่ายอยู่ดี <laughs> พอดูแบบนี้ก็ยังเป็นกระต่ายอยู่ดี เขาก็ยังน่ารักอยู่ดีอะไรเงี้ย เออเออเออแต่ปกติอะทางแบบปกติวง
อืม
ถ้าเป็นไอดอลเกาหลีอะที่แฮมเข้าใจมานะ คือค่อนข้างจะซีเรียสกับการที่จะสักหรือจะเจาะอะไรแบบนี้มาก
เข้าใจมันเป็น culture แหละ
ใช่ แต่คือวงนี้ด้วยความที่เขาค่อนข้างจะไป world class อะไปแบบอเมริกา คนก็เลยแบบว่า อ่ะ you เป็นอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอก พี่ว่าบางทีอ่ะเราไปยึดติดกับอะไรมากเกินไป
จริง อืม
พี่ว่าจริงๆโลกมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วล่ะเราก็ต้องเปิดโอกาสได้ให้เขา express ความเป็นตัวของเขาออกมา
จริงๆน้องเพิ่งมาสักนะ ก่อนหน้านี้น้องไม่กล้าสักเลย แล้วก็ไม่กล้าแบบ
อืม เจาะ
เจาะคิ้วด้วยอะไรเงี้ยก็คือตอนนี้ก็คือแบบน้องก็ทำเต็มที่เพราะว่าแฟนคลับโอเคแบบ say yes you ทำได้เลยอย่างเงี้ย แล้วแบบเป็นวงไอดอลที่แบบปกติไอดอลเกาหลีหรืออะไรทำทำก็ไม่ค่อยเห็นโฆษณาเบียร์นะ มีวงเนี้ย
รับ
รับโฆษณาเบียร์
ไม่หรอกพี่ว่าถ้าคุณโตแล้วมันเป็นความรับผิดชอบของผู้บริโภคเองแหละว่าคุณจะเลือกดื่มหรือไม่ดื่มใช่ไหม
อืมอืม อืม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 
พี่ว่าถ้าเกิดเขามาได้เบอร์นี้อะไรอะไรก็หยุดเขาไม่อยู่แล้ว
จริงจริงจริงอ่ะโอเคครับ
อืม
ก็ถือว่ามุมมองคนนอกแล้วก็คนที่
อืม
น่าจะมีประสบการณ์การฟังมาระดับหนึ่งนะครับ กับวงวงนี้ก็ถือว่ามาพูดกันละกัน ก็ถือว่า เอ็ม วี ที่น่ารักมากครับว่าก็น่ารักจริงๆนะ แล้วก็แบบมันมันเหมือนโดนใจในช่วงเวลาแบบนี้หลายๆอย่างอืมอืมอืมโอเคครับ
อืม
แต่ก็ไม่ค่อย relate กับไทยเท่าไหร่ <laughs> เมื่อไหร่เราจะถอดหน้ากากได้
อ่า
ฉันต้องรอต่อไปเมื่อไหร่ ปีหน้าหรือเปล่า หรือยัง โอเคขนาดเราสี่สองเข็มเรายังเรายังทำไม่ได้เลยอ่ะเข้าใจปะเพราะคนทั่วไปยังไม่ได้อ่ะเออ ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เลย ขอบคุณครับที่มาติดตามกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter และ Facebook หากใครชอบแบบไหนก็ลองมาคอมเมนต์ดูกันได้นะครับ
ครับ
หรือว่ามีตรงไหนขาดเหลือไปก็มาคอมเมนต์ได้
ใช่
เดี๋ยวเผื่อให้พี่
ข้อมูลเราอาจจะไม่แน่นเออ
จริงๆข้อมูลแฮมก็พอจะรู้ประมาณนึงแหละ แต่เราไม่ควรคือคลิปนี้ไม่อยากจะมาพูดข้อมูลเราก็ไม่ใช่สายแน่นข้อมูลขนาดนั้นเชื่อกลัวจะพูดไปเดี๋ยวผิดอะไรเงี้ย
อืม หรือถ้ามีอะไรที่พี่ควรจะรู้ฝากมาคอมเมนต์ข้างล่างเออ
เออแฮมว่ามาคอมเมนต์ดีกว่า แล้วว่าพอคอมเมนต์เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่แอดตามไปอ่านอยู่แล้ว แล้วพี่แอดจะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมอืมอืม
อืม
ถือว่าเป็นน้องใหม่ของการ react เอ็ม วี เกาหลีละกัน
เออถือว่าเห็นใจมือใหม่
มือใหม่มาก เพราะว่าเราก็ไม่ค่อย react เอ็ม วี เกาหลีฟังแต่ไม่ได้ react ดูแต่ไม่เคย react อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เข้าไปเสพแบบจริงจังมันจะพูด detail อะไรเงี้ยไม่ได้อะไรเงี้ย
กลัวพูดเถอะผิดด้วย
กลัวพูดแล้วผิดก็เป็นเหตุผลเดียวที่ไม่อยากทำ
<laughs> กลัวผิดเลยผิดจับโป๊ะได้
ใช่ที่ทำอันนี้เพราะว่าเผอิญว่าค่อนข้างที่จะแบบน้องเป็นแฟนคลับเลยเขาเคยเลยเลยรู้ไงแต่ถ้าไปทำวงอื่นกลัวจะผิดมากกลัวไม่ได้อ่ะเออกลัวแบบพูดไม่ถูกอะไรเงี้ยอืมอันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย